แนวหน้าออนไลน์พอดแคสต์ บทบรรณาธิการของแนวหน้าออนไลน์ วันพุธ ที่ 26 มีนาคม 2568 ตอนขอสาระไม่เอาขยะในการอภิปราย การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตรา 151 ถือเป็นกระบวนการตรวจสอบรัฐบาลโดยผ่านรัฐสภา โดยพรรคการเมืองฝ่ายค้าน การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลสามารถกระทำได้ปีละ1ครั้งเท่านั้น โดยการลงมติต้องเกิดขึ้นหลังวันอภิปรายจบไปแล้ว1วัน คือไม่สามารถลงมติได้ภายในวันเดียวกันกับการอภิปราย แต่สำหรับการอภิปรายในประเทศไทยนั้น ต้องยอมรับกันว่าหลายต่อหลายครั้งเป็นการสาดน้ำลายเข้าใส่กัน ระหว่างผู้ถูกอภิปรายพรรครัฐบาล และบรรดาองครักษ์ที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อพิทักษ์ใครบางคนที่ถูกอภิปรายกับผู้อภิปราย บางครั้งก็ยังมีการสาดน้ำลายกันระหว่างประธานการประชุมอีกด้วย เพราะฉะนั้นการอภิปรายในสภาของไทยจึงกลายเป็นเวทีละคร ลำตัด งิ้ว หรือการแสดงที่ตลกไร้สาระไปโดยปริยายเลย โดยเฉพาะในช่วงที่มีการสาดน้ำลายใส่กันอย่างบ้าคลั่ง ตามปกตินั้นผลของการอภิปรายมักจะรู้กันตั้งแต่แรกเริ่มแล้วว่าฝ่ายรัฐบาลจะเป็นผู้ชนะเมื่อมีการยกมือลงมติ เพราะจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของฝ่ายรัฐบาลมีมากกว่าฝ่ายค้าน ดังนั้นในการเมืองไทยจึงไม่ปรากฏว่าเรื่องแพ้ลงมติในสภา แต่อาจจะมีการยุบสภาหรือมีการปรับคณะรัฐมนตรีหลังจากการจบการอภิปราย การอภิปรายที่เริ่มต้นมาตั้งแต่วันจันทร์นับเป็นการอภิปรายที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกกับแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรี โดยครั้งนี้ฝ่ายค้านเปิดอภิปรายพุ่งเป้าไปที่แพทองธารเพียงคนเดียว เพราะบอกว่าการอภิปรายแพทองธารก็เปรียบเสมือนการจี้และตอกย้ำไปที่แผลเก่าการเมืองของคนในตระกูลชินวัตรได้โดยตรง มีการเปรียบเทียบความสามารถในการอภิปรายและการชี้แจงคำอภิปรายระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านในหลายแง่มุม และยังดูไปถึงสติปัญญาและข้อมูลในการอภิปรายของแต่ละฝ่ายด้วย แน่นอนว่าฝ่ายค้านบางคนอภิปรายได้ดี แม้ข้อมูลจะไม่มีความใหม่สด ชนิดที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน แต่ต้องชมว่าฝ่ายค้านอภิปรายได้ดีพอใช้ โดยเฉพาะการเรียงลำดับเหตุการณ์โดยละเอียดเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งช่วยตอกย้ำให้เห็นถึงความไม่น่าจะโปร่งใสขาวสะอาดของแพทองธารและบุคคลในครอบครัวชินวัตร แต่ต้องบอกว่าทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลยังคงหนีไม่พ้นเรื่องของการใช้วาจาเสียดสี ถากถาง เย้ยหยันกัน และตลอดเวลา ส่วนบรรดาสสที่หลายคนวิพากษ์ตรงกันว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์แพทองธารและทักษิณชินวัตรก็ยังแสดงความน่าเบื่อด้วยการประท้วงเป็นระยะด้วยข้ออ้างเดิมๆคือผิดมาตรา 9 หรือไม่ก็ประท้วงประธานการประชุมหรือไม่ก็ประท้วงผู้อภิปรายซึ่งต้องย้ำว่านี่คือเกมการเมืองแบบตื้นเขินที่ควรจะหมดสิ้นไปแล้วในยุคปัจจุบัน ในการอภิปรายนี้ฝ่ายค้านมีคำศัพท์แสลงบ้าๆบอๆไร้ประโยชน์เข้าไปใช้เป็นระยะระยะส่วนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ตอบโต้การอภิปรายก็แสดงอาการและคำพูดประหลาดๆไม่สมกับฐานะออกมาเป็นระยะระยะเหมือนกัน เมื่อไหร่หนอการอภิปรายในสภาของไทยจะเน้นสาระมากกว่าสีสันเน้นข้อเท็จจริงใหม่ๆสดๆมากกว่าการพูดเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆ แต่ก็เข้าใจได้ว่าการอภิปรายนั้นจำเป็นต้องใช้เรื่องเก่าเป็นบางประเด็นโดยเฉพาะเรื่องเก่าที่สร้างความเสียหายอย่างมหันต์ให้กับประเทศชาติและประชาชนเรื่องเก่าที่ฝ่ายค้านได้พยายามปกปิดหมกเม็ดหรือเรื่องเก่าที่ยังส่งผลกระทบให้สังคมเสียหายร้ายแรงการอภิปรายต้องจบลงอย่างแน่นอนส่วนฝ่ายรัฐบาลก็ต้องยกมือสนับสนุนแพทองธารและอาจจะมีสสฝ่ายค้านบางคนที่ถูกครหาว่าได้รับอามิสสินจ้างเพื่อให้ยกมือสนับสนุนแพทองธารด้วย หวังว่าการอภิปรายที่จบลงไปจะทำให้รัฐบาลเร่งปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือเลิกพฤติกรรมที่ฝ่ายค้านตอกย้ำว่าเลวร้ายแล้วก็หวังว่าฝ่ายรัฐบาลจะลดความเห็นแก่พวกพ้องในซีกของตนลงบ้างและพิจารณาว่าสิ่งใดที่ฝ่ายค้านพูดถูกต้องแล้วฝ่ายรัฐบาลเองต้องช่วยกันกดดันให้รัฐมนตรีให้ความสำคัญกับสิ่งถูกต้องมากกว่าเดิมส่วนฝ่ายค้านก็ต้องติดตามกวดจับพฤติกรรมเลวร้ายของรัฐบาลต่อไป แล้วก็หวังว่าประชาชนจะได้ใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากการอภิปรายเพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกตั้งสสครั้งหน้าเพื่อบ้านเมืองของเราจะได้ปราศจากนักการเมืองสามานที่ดีแต่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวด้วยกลอุบายชั่วช้าเลวทราม